ฝากเด็กๆนะครับ อย่าลืมมีความกตัญญู พระพุทธเจ้าสอนเรื่องความกตัญญูกตเวที ว่าถ้าใครก็ตาม มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณแล้วก็ ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนดีครับพระเจ้าตรัสไว้ นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีครับ กตัญญูก็แปลว่ารู้คุณ เมื่อรู้คุณแล้วก็หาโอกาสตอบแทนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณกับเราครับ คนอกตัญญูใครๆไม่ต้องการ
เอาอย่างนี้